กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้เรื่องล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะคะ สัญญาณจากอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณธนันครับ
เชิญค่ะ
เมื่อเช้าฟังข่าวดูข่าวโอ้แม่พาลูกไปให้ผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
ล่วงละเมิดแล้วปรากฏว่ามีข่าวต่อมาว่าผู้ชายคนนั้นคือพ่อของเด็กโอ้
พ่อเด็ก
มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณธนันเนี่ย
ค่ะ
งงไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วพ่อและผู้ชายคนนั้นก็รับว่าเคยได้เสียกับตัว แม่ ว่าอย่างนั้นทีนี้ประเด็นมันประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ผมว่าจะใครเป็นคนผิดในเรื่องนี้ ผิดผู้ชายคนนั้นผิดไม่ว่าเขาจะเป็นลูกหรือไม่ก็ตามผิดก็กระทำต่อเด็กอันนี้ผิดแน่นอนในรายจะยอมความไม่ได้ต้องลงโทษสถานหนักผู้ชายเราเนี่ยควรจะเลิกได้แล้วแต่เรื่องเด็กๆควรเลิกทุกทีอันที่หนึ่งอันที่สองแม่ก็ผิด ถ้าแม่รู้ว่าเป็นลูกทำไมต้องเอาลูกไปให้พ่อกระทำนี่คือคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเป็นปัญหาสังคมที่มันซับซ้อนผมเคยเจอแต่คดีว่าพ่อเนี่ยเคยล่วงละเมิดลูก แล้วต่อมาพาลูกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งลูกคนนั้นก็มีลูกก็คือทั้งลูกทั้งหลาน แล้วต่อมาพ่อและ อะไรอะปู่ ก็ล่วงละเมิดหลานกับลูกอีกว่าผมว่ามันมึนไปหมดแล้วตอนนั้นก็เลวร้ายแล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้ยิ่งเลวร้ายกว่าเก่าผมบอกว่าใครประชาชนที่ไปว่าที่คดีนี้ดีอยู่อย่างเรื่องนี้อย่างว่าคนที่พบเห็นเรื่องนี้คือประชาชนที่เขาเห็นเขารู้เนี่ยเขาได้แจ้งก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งแล้วผมบอกว่าจะจะฝากเพิ่มเติมประชาชนที่เห็นว่าผู้ชายคนไหนที่ล่วงละเมิด เด็กนะครับเด็กเลยเน้นว่าต้องเป็นเด็กเลยเนี่ยที่แจ้งความกล่าวโทษดำเนินคดีไปเลยครับเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่อาศัยพลเมืองดีก็ช่วยนะเวลานี้เนี่ยจึงฝากมาเป็นข้อสังเกตว่าหนึ่งนะอย่ายุ่งกับเด็กเหมือนกันที่สองใครเห็นช่วยแจ้งมาแจ้งตำรวจไม่ได้บอกทางสภ.มั่งก็ได้นะครับเผื่อเราจะส่งข่าวต่อกันให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการฝากไว้เถอะครับลูกหลานเนี่ยเป็นอนาคตของประเทศชาติถ้าเราเราทำลายอย่างนี้เท่ากับเราเราทำอย่างนี้เท่ากับเราทำลายอนาคตของประเทศไปด้วยฝากเป็นข้อสังเกตแค่นี้นะครับไม่มีคำถามนะครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มที่คุณนุกูลค่ะอาจารย์สอบถามมาว่า กรณีคนที่เป็นข้าราชการนะคะ โดนจับเมาแล้วขับแล้วก็ถูกดำเนินคดีด้วยเนี่ย เขาสงสัยว่าแล้วมันจะมีผลต่อการรับราชการยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ต้องดูผลคำพิพากษาครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าผลคำพิพากษาว่าตั้งถึงต้องโทษจำคุกก็พ้นจากการเป็นการเป็นข้าราชการ
โอ
แต่ถ้าไม่ถึงถึงที่สุดไม่ต้องโทษสมมติว่าศาลพิพากษาว่ามีความผิดแต่ให้รอการลงโทษนะครับไม่มีโทษจำคุกก็ไม่ถือว่าต้องต้องโทษตามคำพิพากษาต้องโทษจำคุกก็ยังอยู่ได้
้ ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณอภิสิทธิ์สงสัยว่ากรณีภรรยาที่หย่าขาดจากสามีเรียบร้อย แต่ว่ามาร้องเรียนเอาผิดทางวินัยกับสามี คือเป็นเหตุการณ์ สามีไปมีภรรยาน้อย แต่ว่าที่มีเนี่ยมีก่อนจะหย่ากัน
อืม
แล้วก็ช่วงที่ยังไม่ได้หย่ากันเนี่ย ภรรยาหลวงก็ไม่ได้ไปร้องเรียน จนกระทั่งหย่ากันแล้วเนี่ย
ครับ
เธอถึงไปร้องเรียนเอาเรื่องสามีว่าสามีมีเมียน้อย สามีก็เลยสงสัยว่าก็หย่าไปแล้ว
อืม
แต่ถึงจะทำในตอนที่ยังไม่ได้หย่าเนี่ยมาร้องเรียนแบบนี้มันได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้าในตอนที่ไม่หย่าเนี่ยร้องเรียนได้ครับถือถือว่าปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการประพฤติชั่ว
ค่ะ
นะครับคือประพฤติชั่วตรงไหนเชื่อตรงไม่ไม่เลี้ยงดูตลอดรอดฝั่งไม่ส่งเสียนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแต่งงานแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆกันไม่ใช่ผู้หญิงก็เหมือนกันแต่งกับผู้ชายสมมติถ้าผู้ชายมีสถานะด้อยกว่าแล้วผู้หญิงทิ้งทิ้งขว้างๆก็ผิดเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าไปร้องเรียนหลังจากที่มีการหย่ากันแล้วเนี่ยเหตุแห่งการร้องเรียนมันหมดไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เหตุแห่งการร้องเรียนมันหมดไปแล้วถึงความประพฤติมันร้องมันร้องได้แต่ว่าน้ำหนักมันน้อยแล้วเพราะพอรู้ว่าเขามีภรรยาใหม่ก็ตกลงแล้วว่าเลิกเลิกมันก็จบ แต่ไปร้องร้องเรื่องเก่ามันก็ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าในขณะที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสไม่จดทะเบียนหย่าเนี่ยร้องเนี่ยถือว่าผิดวินัยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณชนทิชาบอกว่าทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่งได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ เธอลาออกจากบริษัท ผลของการลาออกเนี่ยจะมีในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน แต่หลังจากเงินเดือนออกเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนเนี่ย เธอก็ไม่ไปทำงานเลย ขณะนี้นายจ้างติดต่อมาบอกว่า จะฟ้องร้องค่าเสียหายจากเธอนะคะ เธอก็เลยสงสัยว่าฟ้องได้ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าตอนเข้าไปทำงานเนี่ยก็ไม่มีการเซ็นเอกสารสัญญาจ้างอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ได้ครับ
ฟ้องได้นะ
นายจ้างฟ้องลูกจ้างได้ถ้าลูกจ้างทำให้เกิดความเสียหายสัญญาจ้างนี่ก็คือสัญญาจ้างมาทำงานแล้วรับเงินเดือนไปรับค่าตอบแทนไปนะเป็นเป็นรายเดือนก็ถือว่าเป็นสัญญาเกิดขึ้นแล้วเมื่อลูกจ้างก่อให้เกิดความเสียหายก็เป็นมูลละเมิดปกติก็ต้องฟ้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วฟ้องตามสัญญาจ้างเนี่ยอายุความสิบปีแต่ถ้าฟ้องในมูลละเมิดนะแค่ปีเดียวครับ
ค่ะ แล้วก็ข้อที่สองเธอสอบถามมาว่า ถ้าเจ้านายฟ้องได้เนี่ย เราจะสู้คดีได้ยังไงบ้างนะคะ
เราก็ต้องสู้ว่าเราไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับถ้าเราไม่ถ้าความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดจากเราไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราโดยตรงนะครับเราก็ไม่ต้องรับผิดหรืออาจจะว่าถ้าเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องรับผิดแล้วมีคนอื่นต้องร่วมรับผิดไหมถ้ามีคนอื่นร่วมรับผิดก็ต้องให้ศาลเรียกเข้ามาเป็นจำเลยร่วมเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปคุณอรรถพลนะคะ นี่ก็ปรึกษามาบอกว่า มีคนมาจ้างเลี้ยงเด็กนะคะ โดยตกลงค่าจ้างกันเดือนละ ห้าพัน บาท นะให้
ครับ
เอาเด็กตั้งแต่อายุ สอง เดือนมาเลี้ยง ผ่านไปหนึ่งปีจ่ายค่าเลี้ยงดูตามปกติ แต่หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่า นะไม่จ่ายเลยนะคะ แถมค่านมเด็ก ค่าผ้าอ้อมอะไรต่างๆ ก็ไม่ยอมโอนมาเลยนะคะ นะเวลาทวงโทรไปทวงถามเนี่ยก็บอกว่าได้มาเป็นหลักร้อย ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้ว คิดว่าจะเอาเด็กคนนี้ไปคืนให้คนที่มาจ้างเลี้ยง แต่
ครับ
คือถ้าเอาเด็กไปคืนเลยเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ค่าจ้างเขาที่ค้างไว้นะค่านมค่าผ้าอ้อมอะไรต่างๆ เขาก็คงจะไม่ได้ เขาก็เลยปรึกษาอาจารย์มาว่าแบบนี้เขาควรจะทำยังไงดีอะคะ
คือมันก็คงต้องฟ้องร้องอ่ะนะทีนี้เด็กไม่รู้อายุเท่าไหร่นะเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนตอนนี้หนึ่งปีแปดเดือนแล้วค่ะ
ไม่สงสารเด็กเหรอ
<laughs>
แต่เขาก็คืออย่างนี้ครับผมแนะนำว่า คนที่มาจ้างเนี่ยไม่รู้เป็นพ่อแม่หรือเปล่าถ้าเป็นพ่อแม่ก็บอกให้มารับลูกคืนนะครับแล้วก็เรียกค่าเสียหายแต่ถ้าเขาไม่มารับลูกคืนก็ไปนั่นแหละประชาสงเคราะห์นั่นแหละต้องไปดูกันว่าเด็กคนนี้พ่อแม่เขาเลี้ยงไม่ไหวก็ต้องมาให้ประชาสงเคราะห์ให้ราชการรับเลี้ยงเอาไว้นะครับเพราะถ้าเราเอาไปคืน
ค่ะ
แล้วแม่เขาไม่รับเลี้ยงอย่างเงี้ยมันจะเป็นอันตรายต่อเด็ก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะคือคิดคิดประเด็นนี้ด้วยคิด
อือหือห่วงเด็กด้วยนะคะ
อย่าคิดประเด็นเรื่องเงินเรื่องเดียวประเด็นเรื่องเงินเนี่ยมันก็สามารถฟ้องร้องได้ก็จดเอาไว้มีจำนวนขาดเท่าไหร่แล้วก็เป็นฟ้องร้องต่อศาลไม่มีค่าธรรมเนียมก็ขอฟ้องคดีโดยยกเว้นค่าธรรมเนียมนะครับไม่มีทนายก็ขอสภาทนายไปช่วยนะแต่ผมอยากให้คิดถึงเด็กก่อนว่าถ้าเขาไม่เต็มใจจะเลี้ยงเด็กไปจะเดือดร้อนไหมผมไม่อยากให้ให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าว่าแต่ว่าเราเลี้ยงไม่ไหวจริงๆเราไปแจ้งประชาสงเคราะห์แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วก็ขอส่งเด็กให้ประชาสงเคราะห์รับไปดำเนินการครับ
ค่ะ คุณอุดมนะคะอันนี้สอบถามมาโดนจับหมาดๆเลยค่ะอาจารย์ <laughs> ข้อหาเล่นการพนัน โอ้แล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกเขาเนี่ยเป็นเจ้ามือด้วยนะคะเล่นพนันไพ่
ครับ อ่า
ทีนี้สงสัยว่าไอ้การโดนจับและเขาเป็นเจ้ามือเนี่ยถ้าไปต่อใบขับขี่สาธารณะมันจะติดปัญหาเรื่องการตรวจสอบประวัติหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
ครับ คือ ถ้าเพิ่งโดนจับก็
หมาดๆเลยเมื่อวาน
ถ้าเจ้ามือนี่อาจจะมีปัญหาเจ้ามือนี่อาจจะมีปัญหาเรื่องความประพฤตินะครับถ้าเป็นผู้เล่นเฉยๆไม่เป็นไรอย่างที่เมื่อวานเราบอกว่าถ้าเป็นเจ้ามือเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าของบ่อนเนี่ยมันเดือดร้อนหน่อยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อันนี้เขาก็ถามต่อมาด้วยนะคะว่า
ครับ
ถ้าถ้าเขาเป็นเจ้ามือแล้วมีปัญหาเรื่องประวัติเนี่ยเขาเขาจะต้องทำยังไงเพราะว่าต้องต้องขับรถนะคะต่อใบขับขี่ไม่ได้
เอ อ แหมตอบยากจังเลยจะทำยังไง
ค่ะ
ก็ ก็ต้องทำใจแหละครับ
ต้องทำใจนะฮะ
คือ คืออย่างเงี้ยนะผมผมเรียนอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นบทเรียนนะเวลาจะทำไม่ทันคิดพอเราคิดเสร็จทำไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะเกิดปัญหาอย่างนี้อะไรที่มันเป็นสิ่งต้องห้ามเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ คือถ้าเขาห้ามขับจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้จะไปจ้างใครซื้อซื้อประวัติลบประวัติออกอะไรออกแล้วอย่าไปทำเลยเพราะตำรวจเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ทำให้แล้วนะครับตำรวจไม่ไม่ดีสมัยก่อนมีทำแต่ตำรวจสมัยนี้เขาไม่ทำแล้วครับ
ค่ะ ค่ะคุณชัยบอกว่าเอารถไปจอดเพื่อซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเขาก็มีการแลกบัตรเข้าออกนะคะแล้ว ถ้าจอดเกินเวลาก็มีเสียค่าจอดด้วยนะคะปรากฏว่ารถเขาหายนะก็เลยปรึกษามาว่า ถ้าจะไปฟ้องร้องให้ทางห้างสรรพสินค้าแห่งนี้รับผิดชอบเนี่ยจะได้หรือไม่ยังไงอยากให้อาจารย์แนะนำด้วยอะค่ะ
มันมันก็ยังมีอยู่นะครับศาลฎีกาก็ตัดสินหลายแนวเหมือนกันว่าแนวเนี่ยไปจอดคือเจ้าของห้างเนี่ยมีมีมีลานจอดรถให้ก็ยังคงต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยครับไม่ใช่ไม่รับผิดชอบเลยครับ
ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งบอกว่า มีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการทิ้งซากรถบนทางสาธารณะบ้างหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่า รถที่หมดสภาพแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีบางคนเอาไปทิ้งตามที่ต่างๆเขาบอกว่า เขาอยู่ที่ซอยสวนมะลิหนึ่งนะคะนะซึ่งเป็นแหล่งค้าขายสามารถเดินทางทะลุโรงพยาบาลกลางคลองถมได้
ครับ
ปรากฏว่ามีคนเอาซากรถไปจอดทิ้งไว้หน้าบ้าน
อืม
จอดมาสามปีแล้วนะคะอาจารย์แล้วสร้างความเดือดร้อนก็เลยปรึกษามาว่าทำยังไงได้บ้างอะคะ
จริงจริงจริงก็จริงๆก็อาจจะต้องแจ้งกทมเพื่อเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาด
ค่ะ
นะครับทิ้งเอาไว้ก็ถ้าไม่มาเก็บกทมอาจจะเก็บไปทิ้งให้ก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ชื่อคุณพีระนะคะกรณีสงสัยว่าสงสัยว่ากรณีโฮปเวลเนี่ยนะคะ สรุปว่ากระทรวงคมนาคมจะต้องจ่ายจริงๆแล้วหรือยังมีขั้นตอนอะไรต่ออีกไหมคะอาจารย์
ผมเข้าใจว่าน่าจะต้องมีการเจรจามากกว่านะครับเจรจามากกว่านี่เจรจาแล้วเนี่ยไอ้เงินมันคงไม่มีหรอกกระทรวงคมนาคมกับการรถไฟก็บอกแล้วว่าเขาไม่มีตังค์ทีนี้ก็ผมเข้าใจว่าต้องมีการเจรจาแล้วในการเจรจาเนี่ยน่าจะหาทางออกทางอื่นเช่นเป็นต้นว่าอาจจะให้สิทธิประโยชน์ในการทำธุรกิจเรื่องใดเรื่องหนึ่งแก่โฮเวลไปแก่บริษัทต่างชาติไปหรือให้เขาถือหุ้นอะไรในในในการรถไฟอะไรก็ก็ว่ากันมันก็คงมีวิธีแก้แหละครับคนไทยเราก็คงไม่ถึงกับขนาดเสียหายขนาดนั้นเพราะนี่มันเงินมันมากทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนเนี่ยว่าโครงการขนาดใหญ่มันต้องมีความรอบคอบขึ้นมากกว่าเดิมแต่ไอ้เสียเสียเงินเนี่ยมันคงไม่ได้จ่ายเป็นเงินจริงๆผมเข้าใจว่าผมยังนึกว่ามันน่าจะต้องเอาโครงการใดโครงการหนึ่งมายอมให้เขาทำใหม่มากกว่าครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายคุณนิยดาค่ะ ปรึกษาเรื่องเพื่อนยืมรถไป แล้วไม่เอามาคืนติดต่อไม่ได้ตามตัวไม่เจอ
ครับ
แล้วรถก็ยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่นะคะ
ครับ
ก็เลยขอคำแนะนำจากอาจารย์ว่าควรจะทำยังไงดีคะ
ครับ แจ้งความว่าเพื่อนเอาไปแล้วมันถือว่าเป็นการยักยอก
ค่ะ
แจ้งข้อหายักยอกไปก่อนให้ตำรวจก็สอบว่ายักยอกจริงหรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ายักยอกจริงก็ยอมความได้ถ้ายักยอกไม่จริงก็ต้องเอาทรัพย์มาคืนก็ก็เป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเรื่องการผ่อนกับไฟแนนซ์ก็ต้องเดินหน้าผ่อนต่อไป
เราก็ต้องผ่อนไปก่อน
หยุดไม่ได้นะค่ะ
เนี่ยมันมันอย่างเงี้ยนะก็ผมบอกเดี๋ยวนี้บางคนก็มีมีเจ้าซื้อรถมาไม่ค่อยอยากให้เพื่อนยืมพอพอไม่ให้เพื่อนยืมเพื่อนก็โกรธ
ค่ะ
พอให้เพื่อนยืมเพื่อนก็ขโมยเลยมันก็เหมือน
เป็นซะอย่างนั้น
มันลำบากนะผมว่าชีวิตคนในนี้ลำบากขึ้นรถไฟฟ้ากันเถอะ
ค่ะ วันนี้เข้ามาทั้งหมดสิบคำถามค่ะอาจารย์
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ครับพรุ่งนี้คุยกันใหม่อีกรอบครับสวัสดีครับ
วันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดย